สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการใช้ ไม้เท้าพับได้แล้วก็เก้าอี้ Switch stick นะครับ เริ่มที่ไม้เท้าพับได้นะครับ วิธีการใช้งาน เราก็แค่เอาสายรัดออก แล้วก็ปล่อยไม้เท้าออกมานะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึงหกระดับ เพียงแค่หมุนตัวนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็กดเลื่อนระดับตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิม วัสดุที่ใช้ของไม้เท้าพับได้ตัวนี้ทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ แล้วตรงหัวจับทำจากไม้ทำให้ไม่ลื่นมือนะครับ ส่วนจุกยางมีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นยางพิเศษกันลื่นนะครับ ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน ไม้เท้าตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนถึง สองร้อย เซนนะครับ รองรับน้ำหนักผู้ใช้งาน <coughs> ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ส่วนวิธีพับเก็บนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ พับแบบนี้นะครับ สี่ท่อน แล้วก็เอาสายรัดรัดไว้เหมือนเดิม นี่ครับ แล้วในกล่องเราก็จะมีถุงสำหรับเก็บไม้เท้านะครับ เพื่อสะดวกต่อการพกพา ครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเก้าอี้พับได้ อันนี้เวลาพับนะครับ ก็จะกลายเป็นไม้เท้าแบบนี้ ส่วนวิธีนั่ง กางออก ใช้วิธีนั่งคล่อมนะครับ จะทำให้มีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยกว่า